You are what you read. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามเพจ Baan Muslim มาระยะหนึ่งจะทราบว่าการอ่านเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ แต่ในคลิปนี้ผมจะบอกว่าเรานอกจากเราเป็นนักอ่านแล้วหรือเราเสพข้อมูลเราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสาร เราต้องรู้จักเลือกเสพเพราะ you are what you read คุณจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณอ่าน เราต้องการที่จะเป็นใครมีความคิดอย่างไร ชีวิตเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเสพ สิ่งที่เราอ่าน ยุคสมัยปัจจุบันนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียที่มี information ข้อมูลต่างๆ โอ้มหาศาล แต่หลายครั้งผมอยากจะเตือนว่าเตือนตัวเองด้วยนะ ว่าเราเสพข้อมูลแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือเสพข้อมูลแบบถูกแพลตฟอร์มต่างๆนำเสนอแล้วก็เสพไป ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก เพราะบางทีอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะนำเสนอสิ่งที่เราชอบในทำนองนั้นมา แต่ผมว่าหลายครั้งเราคล้อยตามกระแสหรือว่าคล้อยตามสิ่งที่เราอาจจะเสพมาไม่ทันที่จะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี แต่ว่าอัลกอริทึมเหล่านี้เขารู้ว่าเราชอบอะไรเขาก็เลยเสิร์ฟสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำให้เราจมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมาก โดยที่เราไม่ทันที่จะกลับมาคิดอย่างแท้จริงว่าเรากำลังเสพอะไรกันแน่ หรือเรากำลังจะกลายเป็นใคร โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้ที่มันมีข้อมูลที่มันเยอะมากๆ ส่วนหนึ่งจากปัญหาของคนปัจจุบันก็คือการขาดโฟกัส การที่เราเสพข้อมูลหรือคอนเทนต์ต่างๆในแต่ละวันเนี่ยมากเกินไป มันทำให้ความคิดของเรามันกระจัดกระจาย หลายคนมีปัญหานี้ พอเวลาจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าไปในครัวจะไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปในห้องจะไปทำหยิบเอ่อของอะไรสักอย่างหนึ่ง ลืมว่าเขามาทำอะไร ถามว่าทำไมลืมรู้ไหมฮะ เราลืมเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ความจำมันไม่ค่อยดี เพราะเนื่องจากมันมีหลายอย่างมากเกินไปอ่ะพี่น้องเคยไหมล่ะว่า อย่างบ้านของเราถ้ามันมีอะไรที่มันรกๆเราหาของไม่เจอ เราต้องจัดระเบียบบ้านถูกไหมครับ ความคิดหรือสมองหรือคลังข้อมูลในสมองของเราเช่นเดียวกันจำเป็นต้องจัดระเบียบจัดความคิด ดังนั้นในยุคปัจจุบันนี้ you are what you read คุณจะเป็นตามสิ่งที่คุณอ่าน และสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้การอ่านของเรามีคุณภาพก็คือ จงตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นชีวิตของเราเนี่ยออก ตัดในสิ่งที่มันจะกระจายโฟกัสของเราออก หมายถึงเราต้องมีจังหวะช่วงเวลาที่ให้ความเงียบอยู่กับชีวิตของเราบ้าง และส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะมีหนังสือหนังสือเนี่ยประโยชน์ของหนังสือที่อย่าง Baan Muslim ยังคงทำหนังสืออยู่นะ แล้วก็ยังเป็นที่ตอบรับของคนในสังคมไทยแล้วก็ทั่วโลกอยู่หนังสือ มันไม่มีอะไรสามารถจะมาทดแทนได้ แม้แต่ในยุคนี้ก็ตาม เนื่องจากอะไร เนื่องจากหนังสือมีในสิ่งที่สมาร์ทโฟนไม่มี มีอะไร มีความไม่มี สมาร์ทโฟนคือมีเยอะเกินไป แพลตฟอร์มมีเยอะเกินไป แต่ในหนังสือมีความไม่มี และความไม่มีที่ว่านี้ก็คือช่วยให้เราโฟกัส เรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยพี่น้องผมอยากจะให้เราแบ่งเวลาจากการใช้สมาร์ทโฟนที่มันจะทำให้เรากระจัดกระจายนะเลือกหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งจะเป็นหนังสืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะรู้ในช่วงเวลานั้นๆนะแล้วก็ตั้งใจอ่านจับหนังสือเหมือนกับจับสมาร์ทโฟนและลองดูพี่น้องลองทำแบบนี้สักหนึ่งเดือนอินชาอัลลอฮ์เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโฟกัสเราเองเรื่องของความรู้เราเข้าใจเองไปเองว่าความรู้มันอยู่ในสมาร์ทโฟนใช่ความรู้แต่มันเยอะเกินไปพี่น้องยุคสมัยนี้มันต้องเป็นยุคกรองข้อมูลหรือยุคที่เราจะต้องรู้ลึกไม่ใช่รู้แบบว่าเป็ดหรือรู้กว้างเกินไปดังนั้นก็ฝากเอาไว้ในคลิปนี้เนี่ยว่าประเด็นดราม่าต่างๆอย่าอย่าเสพหรือแม้แต่ไม่ใช่ประเด็นดราม่าเรื่องทั่วๆไปที่มันจะทำให้ความคิดของเราเนี่ยกระจัดกระจายไร้โฟกัสมันทำให้เราลืมง่ายเนื่องจากในสมองของเรากำลังรกนะรกด้วยกับข้อมูลต่างๆเรื่องเพราะพี่น้องลองดูเนี่ยสมมติว่าปัดปัดต่างๆเนี่ยใช่ไหมครับดูในบ้านสีดำจะเป็นสีใดก็ตามเนี่ยพอเราปัดปัดปัดไปเราปัดไปแบบความคิดมันก็ มันก็เปลี่ยนช่องตามไปด้วยเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเปลี่ยนพอเปลี่ยนเร็วแบบนี้ปัญหาเกิดอะไรฮะสมองของเรามันก็เปลี่ยนตามเปลี่ยนตามเปลี่ยนตามและสุดท้ายแล้วเราไม่มีโฟกัสอะไรสักอย่างเหมือนกับว่าเรารู้ไปสักทุกเรื่องแต่ว่ามันไม่ไม่รู้อะไรสักเรื่องเลยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะฝากไว้ไม่ใช่แค่ประเด็นดราม่าที่เราต้องเลิกเสพนะแม้แต่วิธีการเสพของเราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเลิกใช้วิธีการโฟกัสและสิ่งที่จะช่วยได้คือหนังสือไม่ต้องหนังสือของ Baan Muslim ก็ได้หนังสือต่างๆที่เราอยากที่จะอ่านสักหนึ่งเล่มแล้วก็โฟกัสอ่านตั้ง challenge ขึ้นได้จับหนังสือให้เท่ากับหรือมากกว่าการใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็หนึ่งเดือนแล้วเรามาแชร์มาคอมเมนต์มาคุยกันว่าชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการอ่านอย่างไรและฝากแชร์คลิปนี้ <laughs> ก็ยังคงเป็นคลิปที่แชร์อยู่นะครับแต่อินชาอัลลอฮ์เป็นคลิปที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนที่เรารักด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์